อ่าสวัสดีครับ ช่อง MonMhaKhan88 นะครับ วันนี้ก็เอ่อ นำของแปลกๆแล้วกันนะครับนำของแปลกๆมามาให้ชมกันคือผมเพิ่งได้มานะครับ ก็จะมีเอ่อเศียร อ่า เศียรพระพุทธรูปนะครับอ่า เป็นศิลปะอ่าเป็น อ่าสกุลช่างอ่าศิลฝางนะครับศิลฝาง นะครับที่เปลือกตาก็จะหนาหน่อยนะครับ เอ่อตรงนี้พวกศิลปะเนี่ยนะครับผมเองก็จะไม่ค่อยแม่นมากนะครับ ของเอ่อเศียรพระชัยต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศิลป์ที่ เอ่อถือว่ามีความเก่า แต่ถ้าพูดถึงศิลป์เนี่ยก็จะเป็นศิลป์ทาง เอ่อเชียงแสนนะครับ เชียงแสนสกุลช่างฝาง นะครับ ที่ผมดูมานะก็ตรงนี้จะเป็นงานขุดนะครับ เป็นงานขุดนะครับที่ ที่ได้จากเชียงใหม่นะครับ ที่ได้จากเชียงใหม่ นะครับ ที่อำเภอชัยปราการนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ ศิลปะชัยปราการกับฝางเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่คู่กัน อันนี้จะเป็นเนื้อที่ดูง่ายนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อที่ดูง่ายมาก อันนี้คือเรียกว่าสำริดเลยนะครับ ออกสำริดนะฮะ กับดำเลยครับ สำริดดำ สนิมนี่ขึ้นจากผิวเห็นไหมฮะ สนิมนี่คือผุดจากเนื้อ นี่คือธรรมชาติของโลหะเลยนะฮะ อันนี้ทำให้แบบดูง่าย ตามองค์เนี่ย ตามซอกก็เป็นขุดนะครับ เป็น เป็นงานขุด ต้องบอกก่อนว่าเศียรนี้ได้จากงานขุดนะครับ งานขุด งานขุดนะฮะ ก็นำมาโชว์นะครับ ผมไปขอ ขอ ขอเขาเช่ามานะครับ เป็นเศียรงานขุด มาวันเกิดผมพอดีเลย แหมดีใจจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นของสิริมงคลนะครับ ใน ในวันเกิดนะครับ อีกอันนึงเลย อีกอันนึงก็จะเป็น เอ่อ เอ่อ เชือกประกำคล้องช้าง เอ่อ โดยสมัยก่อนเนี่ย เชือกประกำคล้องช้างเขาก็จะมีพิธีต่างๆนะครับ ใช้หนังควายนะครับ แล้วก็ทำเชือกประกำนะครับ แล้วก็ แล้วก็นำทั้งสามเส้นเนี่ยนะครับ ใช้หนังควายเนี่ยฮะ น่าจะมาสามตัว สามเส้นนะครับ ผูกกัน นะครับ ตัว เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวผู้สองตัวเมียสอง หรือจะมีตัวหนึ่งนะครับ เมียหนึ่งผู้สองมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ ลองไปสืบหาข้อมูลดูอีกทีนะครับ อ่า ตรงนี้เป็น อ่า เป็นเชือกเส้นเดียวนะครับ ได้มาเส้นเดียว นะครับ เชือกประกำคล้องช้างเนี่ย ก็จะมีการไหว้ครูประกำนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ที่เขาเรียกว่า เอ่อ เสกคาถาต่างๆ เพื่อให้จับช้างนะครับในป่านะครับ เป็นพิธีกรรมโบราณนะครับ ผมคิดว่าถ้ามุดเราหาใน Google เนี่ยก็จะเจอนะ ถ้าเราไปสืบหาข้อมูลดู นะครับ อันนี้จริงๆมีสามเส้นนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าเขาน่าจะตัดแบ่งนะครับ มาบูชาติดตัว เพราะว่าถือว่าเป็นของสิริมงคล นะครับ อันนี้ผมเองก็ได้มาเส้นหนึ่งนะครับ พร้อมท้ายสายสิญจน์เลย นะครับ องค์นี้ผมก็ได้มาแบบนี้เส้นหนึ่ง นี่ฮะ หนัง เป็นหนังควายนะ หนังควายบอกก่อน หนังควายนะครับ หนังควาย ในสมัยก่อนเขาใช้หนังควายโดนฟ้าผ่าอ่าหนังควายโดนฟ้าผ่าตาย นะครับก็จะมาหมุนอ่า เอ่อเอาเชือกเนี่ยนะครับเชือกหนังควายเนี่ยมาทำ เป็นสามเส้นแล้วหมุนเป็นเกลียวสามเส้นนะสามเส้นอันนี้คือเส้นเดียวนะครับเพื่อทำคล้องช้างป่า นะครับนี่ นะครับเพื่อเอ่อขี่ช้างตัวใหญ่จับช้างอีกตัวหนึ่งดึงใช้เชือกดึง นะครับประมาณนี้นะข้อมูลก็ประมาณนี้ที่ผมรู้นะฮะก็ ก็อาจจะพูดไม่มากเท่าไหร่ข้อมูลผมอาจจะไม่แม่นเท่าไหร่นะฮะก็ลองไป ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองลองลองไปดูในใน Google ดู นะครับจะละเอียดกับผมเยอะมากๆเลยนะฮะอ่า อีกอันนึงอันนี้คือแปลกมาก อันนี้คือสิ่งที่แปลกมากแต่ก็ เอ่อ ในในใน Facebook เนี่ยฮะก็ก็มีการคุยกันก่อนว่าเอ๊ะมันคืออะไรซึ่งเราเห็นจากภาพอันนี้มันคืออันนี้มันคือสำคัญมาก เพราะว่าเราเห็นจากภาพเนี่ยนะฮะเราจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรความชัดเจนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยรู้ นะครับครั้งแรกผมเห็นรูอย่างเงี้ย นะครับเห็นรูเห็นความเก่าเห็นจากภาพเนี่ยเราไม่รู้น้ำหนักอ่าเราไม่รู้น้ำหนักเราไม่รู้ว่า เอ่อของที่เขาถือเนี่ยมันเป็นเนื้ออะไร นะครับในใจผมคิดว่าเอ๊ะ หรือว่าเป็นเป็นเป็นเอ่อเขาเขาเขาไปฝนยาหรือเปล่าเขากวางฝนยาอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะมีการ เอ่อตะไบ มีการลอยปาดมาเป็นฝนยาเก่านะฮะ หรือว่าเป็นเป็นเขี้ยวหมูหรือเปล่าเล็กๆหรือเป็นฟันสัตว์คุดหรือเปล่านะครับก็ซื้อมานะครับซื้อมาราคาเกือบพัน แน่นอนว่า ความรู้ ย่อมย่อมมีราคานะครับผมก็ซื้อซื้อมานะครับซื้อมาเพื่อหาความรู้ว่าไอ้ตัวแปลกนี่คืออะไรพอมาถึงมือนะครับพอมาถึงมือ เราถึงรู้ว่าน้ำหนักเบามากนะครับน้ำหนักเบามากนะ เอ่อ ซึ่งให้ดูก่อนนี่ฮะ นะครับน้ำหนักเบามากผมมองเป็นไม้นะครับเรื่องเขาเนี่ยตัดทิ้งเลยเพราะความหนักความแข็งของเขาเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับความแกร่งของเขาไม่มีแล้วอันนี้เบามากนะครับตัดทิ้ง ถามเป็นฟันหรือเปล่าฟันส่วนใหญ่จะเป็นพวกแร่ธาตุพวกฟอสฟอรัสมีความเป็นกระเบื้องมีความเป็นฟันมีความเป็นกระดูกนะฮะมีความมันของมันขึ้นมาโดยโดยธรรมชาติของฟันก็ไม่มีฟันนี่ตัดทิ้งเลย นะครับผมเองก็ต้องมองเป็นพวกไม้ว่านนะครับ นะครับอันนี้ฮะ พอผมเห็นตรงนี้ผมมองคิดเอ้ยหรือว่าเป็นตาไม้ เป็นไม้คดหรือเปล่าหรือเป็นไม้อะไรสักอย่างที่ สมัยก่อนนำมาฝนยาหรือเปล่าแต่มันก็มีคำถามที่ว่า เอ่อถ้าถ้าเป็นตรงนี้เป็นฝนยา แต่ว่าตรงนี้จะเป็นดีเทลที่สำคัญที่ว่าโทษนะฮะ เอ่อเดี๋ยวกันนะเอ๊บอ่ามันมีความ ความแข็งตัวของเปลือกขึ้นมา ตามขอบเห็นไหมฮะมันเป็นความแข็งตัวของตามขอบมันเป็นเหมือนลายเขา นะครับมันไม่ใช่เหมือนตามตัวที่แบบ เอ่อเป็นเปลือยแล้วขอบอยู่ด้านบนเห็นไหมฮะเปลือกอยู่ด้านบนนะครับเปลือกสีดำเนี่ยอยู่ด้านบน นะครับแต่ว่าตัวเปลือยเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเขาเนื้อน้ำเนื้อน้ำตาลเนื้อไม้ แต่พอดูตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นดีเทลที่มันเป็นเปลือกเขาขึ้นมาเลื้อยเลื้อยขึ้นมาตรงนี้ จงสงสัยว่าเอ๊ะตกลงว่ามันเป็นไม้อะไร หรือว่าเป็นอะไรกันแน่นะฮะตัวนี้ตัวผมเองเนี่ยฮะก็ก็ต้องต้องต้องบอกแบบนี้ครับว่าเราอาจจะมองเป็นเอ่อ เป็น เป็น เป็นไม้ก่อนเป็นไม้กับว่านก่อนนะครับยังไม่ตีเป็นฟันไม่ตีเป็นอะไรนะครับเพราะเราเอา เอาสิ่งที่ผมบอกว่าเอาเอาข้อมูลเท็จจริงก่อนดีกว่านะครับถ้าผมไปตีเป็น ฟันเก่าฟันอะไรฟันพันปีอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นการอวยตัวเองแล้วก็ความรู้คุณก็จะไม่ได้เลย นะครับก็จะไม่มีความก้าวหน้าอะไรเลยเรื่องความรู้นะครับความรู้แล้วก็อยู่กับที่ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองเลยว่าไอ้ที่ตีกันมาตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นไม้ นะครับจะเป็นตาไม้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องเป็นของของอย่างนึงที่เป็นครุฑเนี่ยเป็นคดเนี่ยนะฮะแต่เราไม่รู้คืออะไร อ่ะครับนี่คือสิ่งที่แปลกนะครับใครรู้เนี่ยก็ก็เม้นได้นะเม้นบอกผมได้ ผมเองก็ยังมองเป็นว่านเป็นไม้นะ เออเลื่อนเป็นเขาหรืออะไรเนี่ยผมว่ายังไม่ใช่นะเพราะเขาน่าจะมีน้ำหนักที่หนักกว่านี้ นะครับถ้าเป็นเขาเป็นฟันอ่ะฟันถ้าฟันเก่าเป็นร้อยปีมันต้องเป็นเขาเรียกว่า มันต้องมีความเก่าในตัวนะครับมันก็ต้องรู้ว่าเป็นฟันเพราะพวกนี้พอเราดูเนี่ยเราส่องกล้องส่องอะไรเนี่ยดูเนื้อเนี่ยดูไม่ยากเลยพวกฟันพวกอะไรพวกเขาเนี่ยแต่อันนี้เป็นไม้เป็นดอกว่าน หรือเป็นอะไรสักอย่างผมเองไม่แน่ใจนะ ถ้าใครรู้เนี่ยยังไงช่วยบอกผมหน่อยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกดี นะครับแปลกดีแปลกดีก็ถือว่าซื้อมาศึกษาซื้อความรู้มาก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ นะครับอ่ะ อ่ะนี่ครับอันนี้คือสามอย่างที่ผมได้มานะของแปลกสามอย่าง นะครับอันนี้ก็เป็นอ่าของแปลกสามอย่างอ่าแล้วก็มีเศียร อ่าเศียรศิลปะอ่า อ่าเศียรศิลปะนะครับอ่าฝางนะฮะที่ผมได้มาอันนี้ก็ อ่า ผมก็จะมักจะเก็บพวกเศียรนะเศียรพระจากอ่าจากการขุด จากการเอ่อ งมจากแม่น้ำใต้แม่น้ำอย่างนี้ผมก็เก็บขึ้นมานะครับใครที่ตามเฟซผมก็ไล่ดูไทม์ไลน์ผมได้ว่าผมเองก็จะเก็บเศียรเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เออเรามองว่าเราเราสมมติเราห้อยเศียรเนี่ยนะครับเศียรหนึ่งนะครับมันก็เหมือนเราได้บูชา พระพุทธรูปทั้งองค์เลยนะ นะฮะ และอีกอย่างเนี่ยนะครับเราเราเรามองว่า เราไม่ได้ลบหลู่หรืออะไรแต่ว่า เอ่อเป็นการอนุรักษ์เสียมากกว่า นะครับการอนุรักษ์เอ่อ เพื่อเพื่อที่ เอ่ บางคนเขาก็คิดว่าห้ามเอาเศียรหักเข้าบ้านนะฮะก็จะเป็นลางไม่ดีในสมัยก่อนผมเชื่ออย่างนี้นะผมพูดเลยว่าสมัยก่อนผมไม่เคยซื้อนะพวกเศียรพระเนี่ย ก็จะมองว่าเป็นอะไรที่มันไม่ดีแต่ว่าพอ พอเราเข้ามาเล่นพระง่างมาเล่นสายพระพระพระพุทธรูปบูชาพวกนี้ นะครับยุทธยาอย่างเงี้ยแล้วก็รู้เออเขาก็บูชากันนะมันเป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่ง นะครับไม่ใช่มองว่าไม่ดีแล้วเราไม่เก็บแล้วทิ้งเลยมันก็ไม่ใช่ นะครับ ด้วยเขาเป็นองค์เป็นท่านเป็นพระพุทธรูปเนี่ยเราเองก็สามารถซื้อมาบูชานะครับแม้ว่าจะเป็นเศียรหรืออะไรก็ตามผมก็ยังบูชา นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับเศียรนี้เป็นทางเชียงแสนนะครับหรือล้านนานะครับศิลปะช่างสกุลฝาง ตรงนี้ที่ผมไปเทียบเคียงกับข้อมูลต่างๆใน YouTube นะฮะเราเองก็ไม่ได้เก่งหรอกผมเองก็ยังหาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่อยๆ นะครับ เออแต่เนื้อโลหะเนี่ยเราเองก็พอรู้ว่าเป็นเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดกับดำนะครับถือว่าดูง่าย นะครับอายุเนี่ยจะอยู่ประมาณสักหกร้อยปีถึงเจ็ดร้อยปี ไม่น่าเกินนี้นะผมคิดว่าไม่น่าเกินเจ็ดร้อยปีอยุธยานะครับพระชัยอยุธยา ก็ไม่น่าเกินประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ปี นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะ ใครที่เล่นพระชัยอยุธยาองค์เล็กๆนะครับองค์ประมาณ สาม สี่ ห้า นิ้ว เอ่ออายุของท่านเนี่ยจะไม่เกินประมาณห้าร้อยหรอกนะครับไม่ไม่เกินประมาณห้าร้อยปีหรอกขณะองค์นี้เนี่ยนะครับที่ยังเก่ามีศิลปะเก่ากว่าพระชัยอยุธยาเนี่ยก็ยังประมาณแค่ สี่ถึงห้าร้อยปีเอง นะครับถึงหกร้อยปีก็ได้อะโดยประมาณนะครับโดยประมาณ นะครับ อ่ะอันนี้ครับผมมาให้ชมกันนะครับว่าอ่าเนื้อสำริดเนี่ยเป็นยังไง อันนี้คือเก่าจริงสำริดกับดำอ่าอันนี้ก็จะเป็น อ่า อะไรนะที่ผมบอก เชือกประกำคล้องช้างอ่าผมได้มาเส้นดึงนะ นะครับเดี๋ยววันนี้วันเกิดผมผมแบ่งนะครับแบ่งในราคาที่ไม่แพงหลักร้อยนะในใน Shopee แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะลง นะครับองค์เอ่อลองลองไปสืบเอ่อลองไปสืบหาก่อนก็ได้ว่าเชือกประกำคล้องช้างเนี่ยนะครับเขามีความศักดิ์สิทธิ์แบบไหน นะครับลองลองดูลองดูเพราะตัวผมเองอ่ะมีมีมีเชือกข้อมือเหมือนกัน นะครับเป็นประกำคล้องช้างเหมือนกัน นะครับอันนั้นจะเก่ามากอันนั้นเก่าประมาณอายุเกือบร้อยปีนะผมไปได้จากควานช้างมานะครับเขามาขาย นะอ่า อันนี้อีกเส้นหนึ่งมีเส้นเดียวที่ผมได้มานะเชื่อว่าใครชอบนำไปเป็นห้อยเอ่อใส่กรอบ อ่าตะกรุดนะครับใส่กรอบตะกรุดห้อยคอได้เลยนะครับถือว่าเป็นสิริมงคลเลยนะ อ่าโอเคเขาเรียกว่าอ่าเขาบอกว่า เอ่อ บูชาเชือกประกำคล้องช้าง เหมือน เราคล้องงานใหญ่ได้งานใหญ่ นะครับได้สัตว์ใหญ่ได้โชคใหญ่ อ่าอันนี้คือความเชื่อนะอันนี้บอกก่อนคือความเชื่อนะ นะครับได้ของของใหญ่ๆอ่าได้ของดีได้ของใหญ่ได้โชคใหญ่ นะครับอ่าอันนี้คือคือความเชื่อของเชือกประกำคล้องช้าง นะครับอ่าโอเคครับนั้นคลิปนี้ก็มามามาทักทายในวันเกิดผมนะครับก็ ใน Shopee ผมเองก็จะมี คูปองพิเศษนะครับมูลค่าห้าร้อยบาท นะครับเฉพาะวันนี้นะครับเฉพาะวันนี้วันเดียว นะครับผมก็จะตั้งปิดปิดปิดคูปองในช่วงเที่ยงคืนหนึ่งนาที นะครับของวันนี้นะฮะใครอยากได้อะไรก็ลองลองเข้าไปดูแล้วก็ใช้บัตรคูปองกัน นะครับแล้วส่วน Shopee รายการใดที่แพงไปหรือว่ายังกำลังไม่ถึง สามารถกดต่อรองราคามาได้นะนะครับเขามีการต่อรองราคาเข้ามานะครับถ้าได้ผมก็ให้ถ้าไม่ได้ผมก็อาจจะบอกราคาที่คนละครึ่งทางได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามและขอบคุณมากๆนะครับที่ทักมาทักทายมาคุยกัน นะครับบางคนบางคนก็เอาของแปลกๆมาให้ผมดูนะครับในข้อความเฟซก็บอกว่าติดตามจาก YouTube ก็นำของแปลกๆหลายอย่างจริงๆนะครับที่ที่มาให้ผมดูเอ่อผมเองก็ต้องบอกแบบนี้ครับเราเองก็บอกข้อมูลตามที่ ตามที่กรอบความรู้เรามี นะครับต้องอะไรที่มันใกล้เคียงเราก็บอกไป อ่าอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยก็จะเป็นอ่าเป็นคดนะฮะคดคดดักแด้ นะครับคดดักแด้เนี่ยนะครับผมเองก็พอมีอยู่ พอพอท่านเอามาให้ผมดูเนี่ยผมก็เลยบอกท่านได้ว่าเป็นโคดดักแด้นะแต่ว่า จะเรื่องข้อมูลใดๆหรือว่าทนสิทธิ์แบบไหนก็ลองไปอ่านใน Google ดูนะครับเขาจะละเอียดกว่าผมเยอะนะ อ่าโอเคครับขอบคุณที่ติดตามจริงๆครับขอบคุณมากๆครับอ่าวันนี้ก็อ่าสวัสดีครับขอบคุณครับ